CrownSlayer はお互い馴染みのある名前だろうし、このままでいい。
You don't say. We are at the breaking point, the flames of change. Got eyes, but can't see. Until you burn it down, you're just ambiguous morality.
อีเวนต์แรกที่เราจะมาถึงนี้แน่นอนครับจะต้องมีตัวละครแจกฟรี 6 ดาวตามที่เราได้เห็นในเซิร์ฟจีนก็คือสายใหม่ Specialist Fast Redeploy สายลงเร็วที่เราเอามาเล่นกันนั่นแหละ อดีตหนึ่งในกลุ่มหัวหน้า Reunion CrownSlayer ชื่อจริงรูทวิลล่าปัจจุบันนี้สังกัดอยู่ในโรสไอแลนด์มาทำงานให้เราเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ talent ที่ 1 E1 ถึง E2 จะสร้างพื้นที่ลดความแม่นยำกายภาพและ AOE ของศัตรู 20% และเมื่อขึ้น E2 จะโจมตีศัตรูที่ยังไม่ได้ทำ damage ให้ตัวเองแรงขึ้น 20%ถึง 22%เมื่อโพสี skill ที่1เลเวล7ถึง M3 เมื่อลงสู่สนามจะเพิ่ม attack ให้ตัวเอง 80%ถึง 100%และเพิ่มหลบหลีก AOE และกายภาพให้ตัวเอง 40% ถึง 50% เทคหลบหลีกและลดแม่นยำรวมกันไม่ได้นะ skill ที่ 2 เมื่อลงสู่สนามจะหยุดโจมตีเป็นเวลา 8 วินาที และลดล่อเป้าโจมตีของศัตรูลง หากว่ามีเพื่อนและ CrownSlayer ในระยะโจมตีของศัตรูนั้นจะโจมตีเพื่อนก่อนเพราะว่าลดการล่อเป้านั่นเองแถมยังขยายเพิ่ม talent 1เป็น 2 เท่าถึง 2.5 เท่าเมื่อ M3 หลังจากที่ครบเวลากำหนดนั้น จะสร้างความเสียหาย 350%ถึง 500%ในพื้นที่แก่ศัตรูภาคพื้น แต่เอาตามจริง skill นี้มีข้อเสียอยู่อย่างหนึ่งก็คือมันพึ่งเพื่อนไปหน่อยเพราะว่ามันลดล่อเป้าโจมตีถ้าหากว่าไม่ใช่ศัตรูที่โจมตีทั้ง map ก็ ต้องเอาเพื่อนไปช่วยนะ skill ที่ 3 เมื่อลงสนามจะได้รับล่องหนและลดบล็อกตัวเองเหลือ0ทุกๆ 2 วินาทีจะโจมตีเป้าหมายด้วยความเสียหาย 190% ถึง 250% 2 ฮิตและ stun ศัตรูเป็นเวลา 1.5 วินาทีถึง 4 วินาที ในระยะของ talent 1ที่ขยายขึ้นมา และที่กูปวดหัวก็คือมึงใส่มาทำเหี้ยอะไรสัตว์ไม่โจมตีเป้าหมายเดิมทุกๆ 6 วินาที คือโจมตีแป๊ะหนึ่งรอ 6 วิโจมตีตัวเดิม ขอบคุณครับ แต่ข้อดีของ skill นี้ก็คือด้วยความที่ว่ามันได้ล่องหน ซึ่งจะหลบ damage หากว่าไม่ได้บล็อก รวมถึงเลเซอร์ลูกไฟ ยกเว้น damage จาก mechanic ในด่านเช่นพวกพายุหรือว่าหมอกพิษอะนะ เป็น skill หนึ่งที่ amp damage ได้ฟรีก็ถ้าหากว่าคุณยังจะปั้นตัวละครนี้ที่ได้รู้ skill ผมก็คงแนะนำได้แค่ skill 3ครับ เพราะว่าไอ้2 skill ที่เหลือ มันใช้กับ talent โจมตีศัตรูที่ไม่ได้ทำความเสียหายให้ตัวเองแรงขึ้นอ่ะ ก็แทบจะไม่ได้เลย เพราะหนึ่งเลยคือ แม่งดวงดวงล้วนๆ อันนึงหลบ อันนึงก็พึ่งเพื่อน เพราะฉะนั้นปั้น3เถอะนะ เพราะมันหลบ damage ได้เกือบทุกประเภทในเกม ข้อดีตัวนี้คืออะไร damage เช็ค crowd control เช็ค เอาตัวรอดเช็ค บัตรไม่สุด ถ้าหากว่าคุณจะปั้นก็ปั้นใช้งานได้ combo กับตัวละครอนาคตได้อยู่
I want to be proud of my own. Rise, not sink. I want to let you go. I want to be upright. But I'm not resisting. I'm just trying to let you know.
What got me yesterday?
เพลงอย่าง Finger It Out เป็นเพลงที่จะทำให้เรานั้นเข้าใจตัวเธอได้มากขึ้นผ่านการคิดทบทวนเรื่องราวของตัวเองไม่ว่าจะเป็นการยอมรับการปล่อยวาง หรือในการหาสิ่งที่จะนำทางตัวเธอไปสู่โทนสีขาวที่แตกต่างออกไปที่เธอนั้นได้เกริ่นไปในเนื้อเพลงของเธอ ผ่านผลงานการร้องและเนื้อเพลงของคุณ Edine แถมยังจะมีของตัวเพลงที่คุณอาจจะเคยฟังในเกม arknights อย่าง I Want Touch the Sky ที่จะมีเอกลักษณ์ในการใช้เสียงโทนอ่อนและทำให้เรานั้นรู้สึกถึงการค้นหาอะไรบางอย่างของตัวเอง ถือว่าเป็นแบบคนร้องที่ดีเลยนะครับ และยังมีผลงานอื่นๆอีก 3 เพลง เดี๋ยวแปะลิงก์ไว้ข้างล่างนะ